เรามาดู ถนนไก่กอและกันครับ เทศกาลไก่กอและต้องมาดูครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ สิ่งแรกที่เห็นคือข้าวหลามครับ ไส้กรอก ไส้อั่วครับ ก็มีครับ ไส้กรอกฮาลาลนะครับ นี่ครับพระเอกของงาน ไก่กอและครับ ไก่กอและคือไก่ย่างนะครับ แล้วก็ โรยด้วย น้ำกอและนะครับ กินกับข้าวหลามครับ นี่ครับมหกรรมไก่กอและจริงๆครับ ทั้งย่านนะครับย่านนี้ แม่ค้าใจดีให้ชิมด้วยครับ อร่อยมากครับ <laughs> อร่อยมากครับ <laughs> ไก่กอและ
ไก่กอและ
สาลิฟะ สองพี่น้องเจ้าเก่าตลาดพิธานนะครับ ครับผม
มาอุดหนุนได้เลยนะคะ
ครับครับ ที่ตลาดพิธานปัตตานีครับผม
แวะมาอุดหนุนได้เลยค่ะมีทุกวันค่ะ ตลาด
ปิดวันจันทร์ที่ตลาดพิธานนะครับ
ปิดวันจันทร์ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับ ไก่ก็และ มีหลายเจ้านะครับ แม่ค้าใจะดีให้ชิม อร่อยมากครับ ไก่ก็แล้วนี่เป็นอาหารพื้นเมืองของพี่น้องมุสลิมนะครับ ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ข้าวเหนียว10 บาทค่ะ เอาค่ะ 110 บาทครับผมค่ะเอาขาวอันนี้ค่ะ เอา5 บาทไหมคะ
เจ้าเนี่ยคนมุงเยอะนะครับ ไก่คอและ เหมาะเตะเจ้าเก่า ปากกาปัญญังครับ ของคู่กันก็คือข้าวหลามนะครับ ครับ นี่คือ ย่านของไก่กอและล้วนๆนะครับมีหลายร้านนะครับ ร้านนี้ ทำให้ดูสดๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูกันครับ ครับก็จะย่างก่อนนะครับ ย่างไก่ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะมา ราดด้วย น้ำกอและครับ นี่ครับคือบรรยากาศการทำสดๆนะครับไก่กอและครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศถนนไก่กอและครับ